เมื่อปีพุทธศักราช 2522 มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เพิ่งผ่านทศวรรษแรกของการก่อตั้ง และกำลังเร่งเพิ่มคณะสาขาวิชาใหม่ๆ เพื่อรองรับความต้องการของท้องถิ่นภาคใต้ โดยเฉพาะด้านการเกษตร ซึ่งต้องการการส่งเสริมด้านวิชาการ เพื่อส่งเสริมเกษตรกรและสร้างรากฐานเศรษฐกิจภาคใต้ให้มั่นคง นั่นหมายถึง มหาวิทยาลัยจะต้องมีนักวิชาการและนักบริหารผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ ซึ่งในภาคใต้ขณะนั้นยังขาดแคลน รวมถึงผู้บริหารคณะทรัพยากรธรรมชาติ ซึ่งเพิ่งก่อตั้งได้เพียงไม่กี่ปี หลังจากความพยายามและความร่วมมือของนักวิชาการทางการเกษตร รองศาสตราจารย์นายแพทย์ทองจันทร์หงส์ลดารม อธิการบดีในขณะนั้น จึงได้เดินทางไปยังศูนย์วิจัยข้าวโพดและข้าวฟ่างแห่งชาติ อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา เพื่อพบกับศาสตราจารย์ดร.สุจินต์ จินายน ซึ่งในขณะนั้นเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ คณะเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ผู้เชี่ยวชาญด้านพันธุศาสตร์และการปรับปรุงพันธุ์พืช ผู้เขียนตำราพันธุศาสตร์เป็นภาษาไทยเล่มแรก นักวิจัยผู้ปรับปรุงพันธุ์ข้าวโพดพันธุ์ใหม่ ชื่อว่าพันธุ์สุวรรณหนึ่ง ซึ่งเป็นพันธุ์หลักที่เกษตรกรนิยมปลูกกันทั่วประเทศ เพื่อการเข้าร่วมพัฒนามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และภาคใต้
ผมเองเนี่ยไม่เคย ไปหาดใหญ่ นะในชีวิตเลย นะก็ในเดือน ต้นเดือนธันวาคม ปี 2522 เนี่ย นะท่านคุณหมอทองจันทร์หงส์ลดารมซึ่งทราบว่าเป็นอธิการบดี ของมหาวิทยาลัยสงขลาเนี่ยนะก็ได้กรุณาไปพบผมอะนะที่ ศูนย์วิจัยข้าวโพดข้าวฟ่างที่อำเภอปากช่อง นะตอนนั้นผมก็ไม่เคยทราบและไม่รู้ข่าวเลย นะว่าท่านมาเรื่องอะไรนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสได้พบกับท่าน นะท่านก็บอกว่าอยากจะขอให้ผมเนี่ย ไป ช่วย นะ คณะทรัพยากรธรรมชาตินะฮะก็ คณะตำแหน่งคณบดีแล้วว่างอยู่แล้วก็ผมก็ไปแต่ตอนนั้นเนี่ยนะครับ ระยะเริ่มต้นนะผมเองได้อ่านเอกสาร แล้วก็ของเรื่องของแผนนะ แม่บทนะก็รู้สึกประทับใจ นะเพราะเข้าใจว่าทางมอ.เนี่ย นะไปจ้างทาง ผมไม่ทราบว่า World Bank หรือที่ Asia Development Bank เนี่ยนะฮะทำแผน ตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย ผมก็เห็นว่าเอ๊ะแผนนี้มันน่าประทับใจมากและน่าสนใจ ความจริงผมไม่เคยมีประสบการณ์นะ ในการบริหารอะไรทั้งสิ้นเนี่ยนะครับ ก็ เป็นที่น่าประทับใจนะฮะเช่น ก็จะมีโครงสร้างใหญ่ๆเลย นะก็มีเรื่องภาควิชาที่เรียกว่า Earth Science สองมันมีภาควิชาที่เป็น Aquatic Science แล้วสามที่จะเป็น Agricultural Science มอเนี่ยเป็นมหาลัยที่มีความคิดอะไรต่างๆเนี่ย ใหม่แล้วคิดออกนอกกล่อง อยู่ตลอดเวลา ซึ่งเป็นผลดีในระยะยาวๆนะฮะ ก็มีความประทับใจตรงนั้นเนี่ยก็ ยังไงก็ตามเนี่ย นะ ชีวิตผมก็เปลี่ยนเลย นะจากเป็นนักวิจัยเนี่ยไม่เคยมีประสบการณ์ด้านบริหารได้เลย ชีวิตผมก็เปลี่ยนเป็นกลายเป็นผู้บริหาร แล้วก็กลายเป็นผู้บริหารเนี่ยจนกระทั่งถึงวันนี้
ผมก็ได้เรียนกับอาจารย์ สองวิชานะครับตอนเรียน ชั้นปริญญาตรีอยู่ที่มหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ก็คือ เรียนบางส่วนของวิชา พันธุศาสตร์ แล้วก็ เรียนทั้งวิชาเลยวิชาปรับปรุงพันธุ์พืชนะครับ ท่านอาจารย์เป็นคนที่ สอนได้ เข้าใจง่าย เพราะท่านเอาเรื่องที่ปฏิบัติจริงมาสอนพวกเรา ผมประทับใจที่ได้มีโอกาสเรียนกับท่านอาจารย์ นอกจากท่านอาจารย์จะให้ในสิ่งที่ เป็นความรู้และเป็นประสบการณ์ จริงๆแล้วเนี่ยก็คือประทับใจในความตั้งใจ ท่านอาจารย์ ต้อง นอนอยู่ที่สถานีที่ไร่สุวรรณที่ปากช่อง ท่านบอกว่าต้องตื่นตั้งแต่ตี 4แล้วก็ให้น้ำข้าวโพดเสร็จอะไรเสร็จ6 โมงเช้าก็ออกมาจากสถานี ที่ปากช่องแล้วมาถึงก็ มาสอนเลยประมาณชั่วโมง8 โมง 9 โมงตรงนั้นนะท่านมาถึงก็ เคาะ ขี้ฝุ่นที่กางเกง2-3 ครั้งแล้วก็เข้าสอนเลย นะครับนั่นแหละเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่า ความเป็นครู คือความรู้สึกรับผิดชอบต่อลูกศิษย์
จากนักวิจัยมาเป็นนักบริหารในตำแหน่งคณบดีคณะทรัพยากรธรรมชาติ ศาสตราจารย์ดร.สุจินต์ จินายน ได้บุกเบิกและพัฒนาคณะให้ก้าวหน้าอย่างมาก ได้เจรจาความร่วมมือจนได้รับความช่วยเหลือจากประเทศออสเตรเลีย ในการพัฒนาด้านบุคลากรสายวิชาการ โดยมีอาจารย์และนักวิชาการได้รับทุนสนับสนุนไปเรียนต่อที่ประเทศดังกล่าว ทั้งในระดับปริญญาโทและปริญญาเอก สร้างความเข้มแข็งให้กับคณะในการผลิตบัณฑิต งานวิจัยและการบริการวิชาการแก่สังคม นอกจากนี้ได้สร้างความร่วมมือกับประเทศฝรั่งเศส ในการพัฒนาอาชีพทางการเกษตร ระบบนิเวศเกษตร วิถีชีวิตชุมชนในชนบท
ตลอดเวลาที่อยู่ที่ ม.สงขลาเนี่ยตั้งแต่ปี 2522 ถึง 2530 เนี่ย นะก็ได้ทำเรื่องใหญ่ๆซึ่งมีความภูมิใจ นะ จนถึงบัดนี้เนี่ยนะครับก็คือผมเองเนี่ย ก็ใช้เวลาที่จะติดต่อประสานงานกับขอความช่วยเหลือ จากรัฐบาลออสเตรเลียนะก็ประสบผลสำเร็จนะก็ได้โครงการมาที่จะพัฒนา 5 ปีแรกเนี่ยก็พัฒนา เรื่องของคนนะที่จะต้องส่งไปเรียนให้ทำปริญญาเอก ที่ออสเตรเลีย 2ก็ ทำงานวิจัย นะซึ่งในระยะนั้นเนี่ยมันก็ผมก็เสนอความเห็นว่า น่าจะต้องทำเรื่องแพะ นะจะได้เป็นประโยชน์กับสังคมนะแล้วก็ผลงานวิจัยนี้ก็ส่งต่อให้ใช้ประโยชน์กับสังคมได้ จะได้แก้ปัญหาทางด้านเศรษฐกิจทางด้านสังคมต่างๆเนี่ยให้กับชาวบ้านด้วย นะแล้วก็ พยายามที่จะ เอาผลงานต่างๆเนี่ยนะครับออกลงชุมชน ซึ่งก็ได้รับความช่วยเหลือเป็นอย่างดีจากสตาฟของ คณะทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ในระยะนั้นเนี่ยนะฮะไม่ได้ไปขัดแย้งอะไร นะแต่ว่าผมเองเนี่ยก็พยายามที่จะ ขอความช่วยเหลือจากต่างประเทศเนี่ยเพราะเห็นว่าถ้าเรา ค่อยๆทำค่อยๆพัฒนาคณะทรัพยากรธรรมชาตินะไปเนี่ยโดยไม่มีชาวต่างชาติมาช่วย มหาลัยในต่างชาติมาช่วยก็จะช้านะแล้วก็อาจจะหลงทิศหลงทางไปกันใหญ่ นะก็เลยโชคดีฮะ2 ปีต่อมาเนี่ยก็ได้รัฐบาลออสเตรเลียเนี่ยมาช่วยเป็นโครงการ ในช่วงแรกเนี่ยก็ 5 ปีนะครับของจากมหาลัยควีนส์แลนด์ ประเทศออสเตรเลีย แล้วก็มีรัฐบาลฝรั่งเศส นะที่ทางมอ.เองเนี่ยได้ไปขอผู้เชี่ยวชาญมาประจำมอ.นะแต่ว่าในท้ายสุดเนี่ย นะผู้เชี่ยวชาญฝรั่งเศสคนนี้ก็มาประจำอยู่ที่คณะทรัพย์นะก็มาทำงานร่วมกันเนี่ย นะครับก็ได้ทุนจากรัฐบาลฝรั่งเศสเนี่ยนะส่ง พวกอาจารย์นะไปพัฒนาทางสาขาพัฒนาสังคมด้านเศรษฐศาสตร์ทางการเกษตรเนี่ยหลายคนด้วยกันนะครับ ก็เป็นส่วนที่เริ่มต้นจากการพัฒนาเนี่ย
ที่สำคัญที่ผมได้รับความเมตตาจากท่านก็คือท่าน ผลักดันนะครับให้ผมได้รับทุนการศึกษาจากมูลนิธิอานันทมหิดล ให้ไปเรียนต่อนะครับนอกจากนี้เท่าที่ทราบมาก็จะเป็นยุคที่ ท่านได้ มีความร่วมมือกับต่างประเทศ แล้วก็ส่ง อาจารย์รุ่นใหม่ๆที่เพิ่งมาทำงานเพราะว่าคณะเราก็เพิ่งเปิดไม่นานปี 2525 อยู่ในระหว่างการสร้างบุคลากรสร้างคน ท่านก็มีส่วนผลักดันมากในการส่งอาจารย์ใหม่ๆเนี่ยครับไปเรียนต่อระดับปริญญาเอก ทั้งในออสเตรเลีย หรือว่าต่างประเทศท่านเองเป็นผู้ที่ เรียกว่ามีบารมีนะครับอย่างที่ผมได้รับทุน มูลนิธิอานันทมหิดลท่านก็เป็นกรรมการ สัมภาษณ์ ท่านหนึ่งในมูลนิธิอานันทมหิดล
สิ่งที่จำเป็นสำหรับผลิตบุคลากรด้านการเกษตร คือพื้นที่สำหรับการฝึกปฏิบัติภาคสนาม ศาสตราจารย์ดร.สุจินต์ จินายน ได้พัฒนาสถานีวิจัยเทพา คณะทรัพยากรธรรมชาติ ให้กลายเป็นสถานีวิจัยที่สมบูรณ์แบบ เพื่อทำการวิจัยและฝึกภาคสนามของนักศึกษาคณะทรัพยากรธรรมชาติ รวมทั้งขอใช้พื้นที่คลองจำไร อำเภอคลองหอยโข่ง ซึ่งเคยเป็นเขตของผู้ที่มีความเห็นต่างทางการปกครอง จากกองทัพภาคที่ 4 เนื่องจากการเรียนเกษตรจำเป็นต้องมีสถานที่สำหรับฝึกทักษะและใช้ศึกษาค้นคว้าวิจัยพัฒนาองค์ความรู้ของอาจารย์และนักศึกษาอย่างเพียงพอ เพื่อนำความรู้ที่ได้ไปถ่ายทอดให้เกษตรกรได้อย่างถูกต้อง
ที่ดินของคณะทรัพยากรธรรมชาติ ที่ท่านอาจารย์สุจินต์ได้ไปบุกเบิก และก็หาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งสำหรับใช้ในการเรียนการสอน มันมีเยอะมาก ปัญหาของคณะทรัพยากรธรรมชาติณวันนั้นเองเนี่ยผมเข้าใจได้ว่า เรื่องงบประมาณกับเรื่องบุคลากรที่จะต้องไปบุกเบิก แต่หลังจากที่ผมเข้ามารับหน้าที่ เป็นรองคณบดี สมัยอาจารย์วัลลภ เมื่อ10 ปีที่แล้ว ผมได้ ลงไปสถานีวิจัยทุกสถานี เห็นศักยภาพของสถานีวิจัย ซึ่ง สามารถ จะทำให้เป็นที่ที่เป็นการเรียนการสอนที่สมบูรณ์แบบได้ ขณะเดียวกันก็จะเป็นทรัพย์สินส่วนหนึ่งของคณะทรัพยากรธรรมชาติได้ ผมก็เลยได้ เห็นคุณค่าของ ที่ดินที่อาจารย์สุจินต์ได้ไป หามาให้เป็นสมบัติของคณะทรัพยากรธรรมชาติ ณ วันนี้เอง สถานีวิจัย ทั้ง3สถานี รวมทั้งสถานีล่าสุดของสถานี นาทวีของภาควิชาสัตวศาสตร์ ถูกปรับปรุง ให้เป็นดังเจตนารมณ์ที่อาจารย์สุจินต์หวัง หมายนั่นก็คือเป็นสถานีวิจัยที่พร้อมสำหรับการเรียนการสอน เป็นสถานีวิจัยที่พร้อมสำหรับการอบรมและก็ดูงานของเกษตรกร
ในเรื่องของสถานีวิจัยเทพาเนี่ยเริ่มแรกเนี่ยนะคะก็แตะอยู่นิดหน่อยคืออาจารย์เนี่ยก็ เริ่มที่จะไปขอพื้นที่ขอพื้นที่ที่ของเกษตรกรหรือราษฎรเขาอยู่แถวนั้นเนี่ยนะ เราก็ไปอาจารย์ก็พาไปด้วยแล้วก็ ไปขอพื้นที่ก็อาจารย์ก็พูดดีอะฮะ บอกว่า คือเรามีพื้นที่เนี่ยแต่ว่าเราก็ต้องให้เขามีพื้นที่ทำกินด้วยอย่างเงี้ยฮะอาจารย์ก็จัด คิดว่าตอนนั้นก็คงจะจัดพื้นที่ทำกินให้ราษฎรด้วยนะคะเราก็ได้พื้นที่เทพามาเสร็จแล้วอีกอันหนึ่งที่นึกถึงอาจารย์ ก็คือว่า <coughs> ในเรื่องของ คำขวัญของอาจารย์ที่เขียนไว้ห้อง 102 เขียนว่า เร่งเรียนเพียรลึกฝึกหนักคิดว่า มันเป็นเรื่องของ คณะทรัพย์เนี่ยเป็นเรื่องของ ฝึกนักศึกษา ผลิตนักศึกษาให้เป็น นักวิชาการแล้วก็ยังจะเป็น นักปฏิบัติด้วยนะ
อาจารย์เป็นคนลุยอาจารย์เป็นยอดมนุษย์อะที่พี่บอกอาจารย์นี่เป็นยอดทุกเรื่องเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบริหารก็ใช่ความเป็นอาจารย์ก็สูงนะคะแล้วก็แต่ว่าเรากลัวแกนะกลัวแกมากทุกคนกลัวแกหมดเลยกลัวด้วยความเกรงใจขณะเดียวกันเราก็อบอุ่นนะอาจารย์เนี่ยจะไม่ได้มองเรื่อง แต่เรื่องใหญ่ๆไม่ใช่นะอาจารย์จะมองเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ว่าลูกน้องหรือว่าผู้ใต้บังคับบัญชาทำอะไรกันจะมาร่วมเสมออย่างเช่นตอนที่เรามีแข่งกีฬาฟุตบอลอย่างเงี้ยระหว่างคณะสนุกมากสมัยนั้นนะสายขอสายกอนะมาลุยกันมันเลยนะแต่ก็ไม่ค่อยเป็นหรอกอาจารย์ไปเชียร์ขอบสนามอ่ะแล้วก็วิ่งรอบ ชูแบงค์500ด้วยนะ ชูแบงค์500ไอ้ตุ้นลูกละ500ลูกละ500ใช่ไหมไอ้นี่ก็สู้ยิบตาว่าอยากได้500ถ้าจะเล่าเรื่องว่าอาจารย์ไม่ได้มองแต่วิชาการอาจารย์ก็มองความสัมพันธ์ในระหว่างคณะคล้ายๆว่า สายกอสายกอต้องอยู่ด้วยกันอย่างมีความรู้สึกที่ดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่แบ่งว่าโอ๊ยเราเป็นอาจารย์นู่นเป็นนี่ไม่เลย
จนปัจจุบันผลงานของท่านในพื้นที่ภาคใต้ยังส่งผลให้เกิดการพัฒนาทั้งด้านบุคลากรทางการเกษตร ความรู้ทางวิชาการ การพัฒนาสถาบันการศึกษา อาชีพของเกษตรกร และใช้ความรู้และประสบการณ์ ชี้แนะแนวทางการบริหารและการพัฒนา ในฐานะกรรมการสภามหาวิทยาลัยผู้ทรงคุณวุฒิ จากการเข้ามีส่วนร่วมเป็นผู้บริหารและนักวิชาการด้านการเกษตรในพื้นที่ภาคใต้ ทำให้เกิดการพัฒนาที่ต่อเนื่องจนปัจจุบัน ทั้งการสร้างอาชีพเพิ่มรายได้แก่เกษตรกร การผลิตบัณฑิตเพื่อประเทศชาติ และทำให้คณะทรัพยากรธรรมชาติของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้ก้าวหน้ามาจนปัจจุบัน และด้วยผลงานที่เป็นที่ประจักษ์ในวงการวิชาการ และเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มาโดยตลอด รวมทั้งเป็นนักคิดและนักปฏิบัติ พัฒนาควบคู่กันไปจนเป็นที่ยอมรับ สภามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จึงมีมติเป็นเอกฉันท์ให้มอบปริญญาวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ พืชศาสตร์ แก่ศาสตราจารย์ดร.สุจินต์ จินายน เพื่อเป็นเกียรติประวัติสืบไป